ตามหารถครอบครัวจัดมาอีกคันค่ะ คันนี้ Toyota FORTUNER 2.4V ปี 2019 ค่ะ ลูกค้าสภาพรถสวยเดิมโรงงานที่สำคัญประวัติเครดิตดีรายได้พอใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทใครสนใจนะคะ มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องเอเอารถไซส์ใหญ่มาฝากกันบ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้ปีใหม่นะคะ ลูกค้าใกล้จะปีใหม่แล้ว อยากมีรถเป็นของขวัญให้กับครอบครัว อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ นั่งได้หลายคน7ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้ Toyota FORTUNER ค่ะลูกค้า 2.4V Navi ปี 2019 นะคะ รถสวยเดิมค่ะลูกค้ารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีเทาเดิมโรงงาน กระจังหน้านะคะ ลูกค้าโครเมียมนะคะ นี่ ไฟหน้าเป็นไฟ bi-beam LED นะคะ โคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว โดยรวมรอบคันน้องเอบอกได้คำเดียวว่ารถคันนี้สวยมากนะคะ ยิ่งเป็นรถไซส์ใหญ่ลูกค้าบอกเลยว่าเราพยายามคัดที่ไม่มีตำหนิ หรือว่าร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้คัดรถสวยไม่น้อยนะคะ มาฝากเผื่อว่าใครที่ได้ไปใช้ในครอบครัวนะคะก็จะได้แบบว่าสบายใจได้เลยนะคะของเรา ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเดิมโรงงาน ยางปี 2024 นะคะคันนี้ยางใหม่ สามารถใช้ยาวๆได้เลยนะคะ บันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า บันไดข้างนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ฟิล์มก็สภาพสวย รุ่นนี้ได้ในส่วนของปุ่ม smart keyless มาให้ด้วย เวลาเราเปิดรถนะคะ ก็ปลดล็อกได้เลยนะคะ เปิดมานะคะ รอบคัน เดี๋ยวน้องเอให้ดูรอบคันก่อน เดี๋ยวก่อนจะเข้าข้างในนะคะสำหรับ FORTUNER เราจะใช้ในส่วนของน้ำมันดีเซล B7 นะคะ ไล่มารอบคันค่ะ ได้กล้องด้วย แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ฝาปิดด้านหลังเปิดออโต้นะคะ ไฟเบรกไฟถอยเราเช็คให้หมดนะคะ เปิดปิดออโต้ใช้งานง่ายสะดวกสบาย หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ลูกค้าสำหรับด้านหลังเบาะแถวหลังพับเก็บได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเดินทางไม่กี่ท่านนะคะ ไม่กี่คนก็สัมภาระเยอะเอาเบาะแขวนไว้ได้ หรือว่าเดินทางไกลๆอยากจะรีแลกซ์อยากจะพักผ่อน เบาะแถวกลางพับเก็บได้นะคะ ลูกค้า วางสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ รถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์หลังการขายออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรอยู่ สามารถรับรถคันนี้ไปได้ทุกจังหวัดของน้องเอกติกาง่ายๆนะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ถ้าสนใจรถของน้องเอนะคะ สามารถโทรตรงมาได้ที่เบอร์ 0945989256 นะคะ แอดได้ขอรูปเพิ่มเติมได้เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนได้นะคะ ลูกค้า สำหรับเอกสารที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อ ถ้าเป็นชาวสวน เอกสารสวนสปกทบ5สมุดเกษตรกรเล่มเขียวนะคะ มีเอกสารอะไรก็ได้นะคะ ดูว่าเรามีพื้นที่กี่ไร่นะคะ มีสวนกี่ไร่แค่นั้นนะคะ ใช้แค่สำเนาก็ได้ค่ะลูกค้า แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ถ้าเป็นอาชีพชาวสวนใช้แค่3อย่างนี้เลย ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีก็จะใช้หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลังนะคะ6เดือนนะคะ อาชีพรับเหมา อาจจะมีสัญญารับเหมานะคะ หรือ ใครรับเหมากับบริษัทมีพวก50ทวิ ที่หักภาษีก็ใช้อันนั้นยื่นแทนก็ได้นะคะ ใครไม่มีสัญญารับเหมา หรือบิลซื้อของมาทำรับเหมาก็ได้นะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ได้ fix ตายตัวเสมอไปนะคะ ยื่นได้นะคะ เอกสารทุกอาชีพขึ้นอยู่กับเอกสารที่เรามีใครไม่เข้าใจก็โทรตรงให้น้องเอดูให้ก็ได้นะคะ ส่วนอาชีพค้าขาย ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลานะคะ ขายอะไรก็แล้วแต่ใครมีทะเบียนการค้ายื่นทะเบียนการค้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่ะใช้บิลที่ซื้อของมาขายได้เลยนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะลูกค้าเงื่อนไขไล่มารอบคันนะคะโดยรวมคือรถสวยนะคะร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มีผลกับตัวรถนะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามเซเวคลิปนี้ได้เลยนะคะขอบประตูนะคะเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยจากโรงงานนะคะประกบชิ้นส่วน ส่วนโค้งก็ตรงกันนะคะไม่มีบิดเบี้ยว หัวน็อตแผงประตูค่ะลูกค้า หัวน็อตแผงประตูทุกตัวนะคะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้สะดวกสบายนะคะ control ภายในก็ตกแต่งมาสวยนะคะกว้างขวางเหมาะมากๆเลยสำหรับครอบครัวใหญ่เล็กนะคะเดินทางไกลๆตอบโจทย์นะคะถุงลมนิรภัยก็มีทั้ง พวงมาลัย1จุดมุมขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะตรงคอนโทรลหน้าแล้วก็มุมด้านซ้ายนะคะเฉพาะด้านหน้าถุงลมก็4ลูกแล้วนะคะลูกค้า มาที่ตอนกลางกันต่อค่ะ สำหรับตอนกลางนะคะ ก่อนอื่นมาตรงนี้ก่อนเลยค่ะลูกค้าให้ดึงดูนะคะขอบ เม็ดอาร์คนะคะด้านหลังก็เรียงตัวกลมสวยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะหนาๆไม่มีรอยยุบนะคะฟองน้ำตรงนี้ก็จะมีนะคะ ที่วางแก้วให้ได้นะคะแล้วก็ใครจะเอาเป็นพนักพิงก็เก็บเข้าไปนะคะ ไม่ชอบก็พับเก็บนะคะปุ่มแปลงไฟมีมาให้นะคะชาร์จแบตเตอรี่ได้ในรถ นี่อำนวยความสะดวกได้นะคะแอร์มีมาให้ทุกจุดกันเลยทีเดียว ไปด้านซ้ายกันต่อค่ะลูกค้าไปดูนะคะว่าสวยเดิมหรือเปล่าทั้งสองข้างนะคะ เปิดมานะคะ ขอบประตูฝั่งด้านซ้าย เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน ใครดูรถไม่เป็นนะคะ มีทีมงานเป็นช่าง มีเพื่อนเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะ หัวน็อตฝั่งด้านซ้ายค่ะลูกค้า เดิมๆทุกจุดนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะ ลูกค้าออนไลน์ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ซื้อขายรถกับเซลเอของเรานะคะ เน้นคัดรถสวยเดิมอยู่แล้วนะคะ จนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เอามาขายนะคะ นี่ ใครอยากจะมาดูรถจริงก็มาได้นะคะ รถจอดอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวยมี 3 สาขาค่ะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีมีสี่แยกตาปานกับสาขาที่น้องเออัดคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินนะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์แค่1 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องรถคันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตแผงด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับหัวน็อตแผงด้านหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับแผงหน้าเดิมนะคะ ตัวคานหัวน็อตคานด้านหน้า เกลียวน็อตไม่แตกไม่มีรอยขยับ รหัสคานซ้ายขวานะคะ ก็ยังอยู่ครบไม่มีรอยเลื่อน แผ่นเพจไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีรอยตอกนะคะ หมายเลขเครื่องกับหมายเลขคัตรีต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ ลูกค้า หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยขยับค่ะ เคลือบเดิมโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยไม่มีรอยเปื่อยรอยยุ่ยนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานสามารถดูได้เบื้องต้นนะคะ ก็เอาเล็บจิกได้นะคะ ซิลิโคนเวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนจากโรงงานนะคะ ซิลิโคนตรงนี้จะต้องกดลงนะคะ เป็นยางนิ่มๆ ถ้าของปลอมจะกดไม่ลงนะคะ ลูกค้า หัวน็อต ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เคลือบเดิมโรงงานไม่มีรอยขยับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ หัวน็อตห้องเครื่อง แต่ละตัว ไม่มีรอยขยับนะคะ เคลือบเดิมโรงงาน รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ ของเหลวน้องเอถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ 10,000 กิโลวิ่งยาวๆไปได้เลยค่ะลูกค้า รถคันนี้นะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ เรามีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ แล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 2 ปีค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมด ยางแตก หรือว่าสตาร์ทไม่ติด ยกหูหาทีมงานได้เลยค่ะ เรา ซื้อไว้ให้ลูกค้าคอยบริการลูกค้านะคะ ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะ ยกหูได้เลยว่าน้ำมันหมดอยู่ตรงนี้นะ เขาจะซื้อน้ำมันไปให้เราไม่คิดค่าวิ่งคิดแต่ค่าน้ำมันประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ใครติดขัดตรงไหนอยากจะปรึกษาเซเวเพิ่มเติมก็โทรตรงกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0611737878 หรือ 094598 ก็ได้นะคะ ลูกค้า 2 เบอร์นี้ติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนได้ลูกค้าออนไลน์กติกาง่าย ๆนะคะ สามารถโทรหาน้องเอนะคะ ขอรูปเพิ่มเติม เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนหรือปรึกษาเอกสารกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์น้องเอจัดให้ฟรีค่ะทั่วประเทศนะคะ ไปจัดให้ถึงบ้านเลย รถผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราเอาไปส่งให้ถึงบ้านนะคะ ไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าไม่ต้องรับรถค่ะสัญญาไม่เกิดนะคะน้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเสรีไทยเน้นคัดรถสวยเกรด A มาขาย ลูกค้าสามารถจับจองได้ด้วยความสบายใจนะคะ ไม่มีรถย้อมแมวเด็ดขาด หรือใครอยากจะไปค้นหารถเสรีไทยนะคะ เข้าในเว็บไซต์รถโดนใจก็ได้นะคะ ของเราลงขายในเว็บไซต์รถโดนใจด้วยนะคะ โครงสร้างรถคันรถนะคะ ผ่านการตรวจ 200 กว่าจุด เข้าไปดูได้เลยนะคะ ลูกค้าชอบคันไหนเล็งคันไหน เข้ารถโดนใจนะคะ หรือให้เร็วให้ไวก็โทรหาน้องเอก็ได้ที่เบอร์ 0611737878 ขอลิงก์รถโดนใจได้ไม่ต้องไปหาเองนะคะ อยากได้คันนี้เดี๋ยวน้องเอส่งให้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ ลูกค้าโซนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน สามารถรับรถคันนี้ได้ทุกจังหวัด หรือภาคใต้นะคะยะลาปัตตานี พัทลุงสงขลาพังงากระบี่นะคะ ลูกค้าเรากระจายอยู่ทุกพื้นที่นะคะ เป็นที่ล่ำลืออยู่แล้วค่ะเสรีไทยรถสวยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ของเราจัดง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ สวนติดพ่อติดแม่ลูกเอามาใช้ได้ โทรตรงเข้ามาที่เบอร์ 0611737878 น้องเอเสรีไทยรถสวย หรือใครอยากจะมาดูรถนะคะ ก็ได้นะคะ สามารถยกหูมาได้นะคะ สาขานี้อยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ ขับผ่านไปผ่านมาแวะมาชมรถมาเที่ยวกันได้นะคะ ลูกค้าหรืออยากจะพาช่างมาด้วยเลยก็ได้นะคะ ลูกค้าน้องเอไม่ว่ากันนะคะ สามารถพามาพิสูจน์กันได้เลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกพาช่างมานะคะ รับรถไปแล้ว เรารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หลังการขาย ตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมรับซื้อคืน 100%เต็ม ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2 บาทกว่าเท่านั้นนะคะ ประวัติเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยบริการส่งรถถึงบ้านนะคะ ถูกใจรถคันนี้ก็อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเอที่เบอร์ 0611737878 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เซลเอด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องเอจะเอารถสวยๆ มาฝากกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ